เริ่มที่ตัวเรา เพราะสื่อออนไลน์อยู่ที่ปลายนิ้ว คิดจะแชร์ ต้องแคร์สังคม สังคมติดลบ สยบด้วยพลังบวก โพซิทีฟ คอลเอาท์ คัลเจอร์